สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ไป วันนี้เรานะคะ จะพาบุญเหลือบุญรอด เข้าคอกแต่หัววัน นะเพราะว่าเดี๋ยวสวเขาจะไปธุระกลับมาค่ำนะคะจ้ะ นะ เขาจะไปธุระกันนะ FC นะส่วนไอแดนก็จะเฝ้าวังปู่ นะ เพราะว่าไม่สะดวกกับการเดินทางเนาะเพราะว่าเป็นประจำปี นะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นจะไปเสือจะไป คำตะกร้านะ ไปเติมแก๊ส นะไปเติมแก๊สรถนะจ้ะเพราะต้องไปเติมที่คำตะกร้า นะแล้วก็สวก็น่าจะไป เย็บชุดหรืออะไรชุดอะไรนี่แหละนะจ้ะ อ้าวรถก็ไม่ไปสักทีนะแบตเตอรี่ก็ หมดนะยังไม่มีงบซื้อใหม่นะ FC ก็ใช้ไปก่อนนะจ้ะ เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมพากันเดินมาทำไมเนาะนะ ทำไมพากันเดินมาทำไมเนี่ย มองหน้าแล้วมองหน้าแล้ว เขามองหน้าเราอยู่
อ่ะ ก็จะไปเอา
เดี๋ยวแป๊บ
จะเอาอะไรนี่
เดี๋ยวจะเอารถ
ไม่มา
โอ้
เขาไม่มา
อ่ะไป
มาเราไป
อ่ะวันนี้เข้าก่อนเวลาวันนี้
เพราะว่ามันมีหญ้าอยู่ เมื่อเช้าไปเกี่ยวกับป้าดาเข่งใหญ่เบ้อเร่อเลย
มีหญ้าอยู่ นะ
เดี๋ยวให้แอนไปแบกมาให้
มองหน้าเลย บุญเหลือบุญรอดเข้าคอก วันนี้เข้าคอกแต่หัววันนะ
ก็จะตัดชุดสวย ตัดชุด มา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 
ไปไปกินหญ้าแล้วไปกินหญ้าแล้ว เร็ว
ไปไป
ไปไป ไป
กินน้ำกินน้ำ
กินดื่มน้ำก่อนดื่มน้ำก่อน
กินน้ำ
เอา ไป อ่ะไปกินน้ำก่อน
เดินไปกินน้ำไป
ไปไปไป ไปดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำก่อน
กินน้ำกินน้ำไป
อ้าว เอาน้ำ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 
กินน้ำกินน้ำ
เอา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 ไม่ได้ไปกินน้ำแล้วตอนนี้
มันจะวิ่งไปหาย่ามันคิดว่าย่าอยู่ทางโน้น
ไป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 
ไปไป ไปไป กินน้ำกินน้ำ ไม่กินแล้วเมื่อกี้นี่น้ำนาทีบอกก็กินไปเลยค่ะ
ไป
มามากินแล้วเมื่อกี้นี้ กินแล้วก็ค่อยย้ายไปมัดเอาหัน แค่บ้านงาอยู่หันเนาะ เออไป
ย่าย่าย่าอยู่ที่นู่นไปไปกินหญ้าเร็ว
กินหญ้าลูก
เร็ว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 
มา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  ไปกินหญ้าไป
ไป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 กินหญ้าเร็ว
ลูกมันจะกินนมมันก็กินนมดูแท้ เอากินกินกินน้ำ กินน้ำ
จะกินไหม
ไปเข้าบ้าน
ไม่กินแล้วไป
มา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 ไม่กินแล้วก็มา เนี่ยเขาไม่พูดเลยปกติจะมืด
อืม
มันกำลังกินหญ้าอยู่
มัน งงอยู่เอ๊ะวันนี้ทำไมถึงพาเข้าคอก
ไปไปไป
ไม่ได้ ทำไมนมมันตั้งเต้าขนาดนั้น
เอาก็ลูกมันอยากกินนมไง
อืม
นมมันตึงลูกมันยังไม่อยาก
เอาไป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 เร็ว
ลูกมันยังไม่อยากลูกมันก็จะอ้อนกินนม
อืม
ไป
ไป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 
ไป
ไปเออไม่ไปเลย ไม่ไปเลยเฮ้ย ไป
ทำไมดื้อจังเลยเนี่ยฮะวันนี้
เอาเร็ว
มันไม่อยากเข้า
อ๋ออารมณ์ยังแบบยังกำลังสนุกอยู่
เอาเอา
มันอยากกินหญ้า
<laughs>
ฝุ่นมันยังชวนลูกมันไปกินหญ้าอยู่เลย
เออ
อืม
สงสัยมันบอกลูกมันไปกินต่อไปกินต่อ
เออมันยังแซ่บอยู่เลย
<laughs>
โอ้ย
นั่นนั่น
ดูดิ
นั่นนั่นมันสู้เลย
เออมันดื้อนะเนี่ย
เออเอาไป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 กินหญ้าที่คอกไปกินหญ้าที่คอก ไป
ที่ข้อมียา
ที่คอกมีหญ้าอยู่
ที่ข้อมียาเยอะๆเลย
ไปเร็วเร็วเร็วที่คอกมีหญ้าอยู่เร็วเร็ว ไปเร็วเร็ว
นั่นมันมักเทะได้มักอะไร
จะเตะหญ้านะเมื่อกี้น่ะ
<laughs> บอก
มันจะดี
อืมดื้อจริงๆดื้อจริงๆ
เข้าบ้านลูกเข้าบ้าน
อืม
มามามา
ไปแล้วที่นั่นมีหญ้าอยู่
ไอ้ตอนที่ เขาหนี ปัญหาชายแดนน่ะแล้วก็ทิ้งวัวไว้อย่างนั้นเป็น10 วันมันอยู่ยังไงเนี่ยไอ้ป้าแถวบ้านเอ้ย
เขาก็เอาหญ้าไปให้นะ
แม่ดา ฮะ
เขาซื้อหญ้าไปให้ ซื้อหญ้าไปให้หรือว่าเกี่ยวหญ้าไปให้
อ๋อ
เห็น
อืม
อืม
ไหมตอนที่เราไปช่วยเหลือน้ำท่วมน่ะ
อืม
เขาก็เอาขึ้นไว้ตรงสูงๆแล้วเขาก็เกี่ยวหญ้าไปให้กิน
อืม
อืม
ฟางแห้งไปให้กิน
อืม
ไป ไปลูกเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน มันอยากเข้าอยู่ กำลังกินหญ้าอร่อยอร่อยเลยกำลังดี ไปนั่งงานหญ้า
ยังงงว่าเอ๊ะวันนี้เข้าเร็วแท้ ยังหัวค่ำอยู่เลยบอก <laughs> ยังตะวันยังไม่รับขอบฟ้าเลย
งานบุญรอดเข้าบ้านบุญรอด
<laughs> เอากินกินกิน กินไหมเนี่ยจะกินไหม
ไปแบกมาเลยนะไปเสือไปเหี่ยวหญ้าไป
เกี่ยวไว้ที่ไหน
นี่ไงไม่เก่ง
อ้าวเดี๋ยวย่ามาเดี๋ยวย่ามา มองตามแล้วมองตามแล้วฟางแห้งไม่กินนะเนี่ย ไม่กินเลย นู่นนะโอ้ก็เกี่ยวหญ้านู่น นู่นเกี่ยวหญ้าไว้นู่น นู่นนะคะ
ขายเก่งๆเมื่อเช้าเนี่ย
เดินไปแบกหญ้ามาแล้ว
นะ ที่บอก FC เลยว่า ฝากชมคลิปไม่ข้ามด่านให้จบคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่ก็ ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งแล้ว
ถือว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่งเพราะ FC เขาบอกว่าดูให้จนจบเลยนะแม่ดา ไม่ข้ามถ้าเจออะไรมาพลิกลงเหมือนไม่รู้เหมือนกัน โอ้ยเป็นไฟมัน เอามาใส่
มาแล้วเต็มตะกร้าเลย
ฟางไว้ก่อน เอาฟางออกไว้ก่อน
เดี๋ยวไปเสือตั้งกล้องก่อน
มันไม่กิน
กินอยู่แต่ว่ามันไม่มีหญ้าเขียวมันถึงจะกิน เราก็เอาออก
อันนี้คือเขามีทางเลือกใช่ไหม อันนี้เขามีทางเลือกเขาก็เลยไม่กิน
อืม
แต่วันไหนที่เขาไม่มีทางเลือกเขาก็จะกิน
เมื่อเช้านี้เขาก็กินอยู่ เดี๋ยวเก็บอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวเก็บอันนี้ออก เก็บอันเก่าออกก่อนเห็นไหมนี่
เอาไปทำอะไรได้
ก็เอาไปสุ่มให้เราหน่อยหนึ่งบอก เดี๋ยว
โอ้ยใจเย็นลูกใจเย็น
เออ โอ้
โอ้ยวัยรุ่นใจร้อน
หญ้ามีแต่หญ้าอ่อนๆทั้งนั้นเลย
ป๊อดหญ้าสวยจังอ่ะ
สวยมาก
สวยมากแถวนี้นะ
ป๊อดเทออกมายิ่งเห็นว่ามีแต่หญ้าอ่อนๆโอ้
สวยมาก แต่ว่าทำไม
เอาบุญรอดบุญรอดเข้ามาทางนี้แล้ว
เดี๋ยว จับให้หน่อย
อร่อยเลย
ของย่าเอ้ยของเสือมองเห็นเนี่ย
เห็นจับให้หน่อยนะ เพราะว่า
เอามา ต่อขึ้นมาผสมกัน
เอออันนั้นมันกินดีดีเลย
อืม
แล้วเราก็สลัดใส่กับ อันย่านี่นะก็แล้วก็เกี่ยวเป็นลำนะมันจะได้ไม่ติดคอถ้ามันมีแต่ใบนะมัน
อ๋อ
เดี๋ยวมันติดคอต้องปนกันผสม
ปรากฏการณ์ของชนิด
เออ
อ๋อ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC ท่านนะคะ เข้าก่อนเวลานะคะ สวัสดีค่ะ